สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ ก็จะพามาชมต้นไม้นะครับ มาอัปเดตราคาต้นไม้ที่ตลาดเซฟวันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมไม้ร้าน เอฟ เอ็น Garden นะครับ สำหรับท่านใดที่เป็น เอฟ ซี นะครับร้าน เอฟ เอ็น Garden หรือร้านพี่ฮอนนะครับ ก็ มา F ได้เลยนะครับ วันนี้มีไม้หลากหลายให้เลือกนะครับเดี๋ยวพาชมๆคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อลังการมากๆนะครับ ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ พี่ฮอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ฮะ add ไลน์ได้
add ไลน์ได้นะครับแล้วก็ค่าส่งครับ
ครับ ก็เป็นตะกร้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะ
ครับเป็นเหมาตะกร้าร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับมาชมกันเลย
ก็เริ่มจากต้นนี้ก็ได้
สะดุดตาที่ตัวนี้ก่อนสวยมาก
ก้านส้มด่าง
โอ้ทำไมเลี้ยงได้โตมากครับใหญ่มากๆ
ก้านส้มด่างกระถางใหญ่อะ มันจะมีใบเขียว
กระถางไซส์สิบนิ้วไหมครับพี่
ครับ
สิบสิบหรือสิบสองนี่เลยครับ
สิบ สิบสองนี่แหละมั้งสิบสิบสองนี่แหละ
ครับใหญ่มาก ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้อยู่ที่หกพันห้า
หกพันห้าร้อยบาท
ใช่คุ้มมากต้นนี้
โอ้โหอย่าโคตรคุ้มนะครับ
ใบหนึ่งเขาก็ขายสองสามพันแล้ว
ใช่ครับเมื่อก่อนนี้ใบหลักแสนหลักหมื่นนะครับ
ก็จะมีใบมันเป็นไม้ยอดมันก็จะมีใบเขียวบ้าง
ครับ
สองใบมั้งหรือสามใบนี่แหละ
นี่นะ ครับ
อันนี้ใบล่าสุดจะเขียวอันนี้ก่อนล่าสุด
สวยมาก
จะด่างสเตียสวย ต้นใหญ่ หกพันห้า
อ่ามาครับมาต่อที่ตัวนี้เลยสะดุดตามากๆสวยมากๆครับ
กล้วยโนโนะ
สวยจังเลยครับ
ชำมีรากแล้วกล้วยโนโนะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ก็ต้นละแปดร้อยครับ
แปดร้อยบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกต้นหนึ่งตัวนี้ด่างสวยมากตัวนี้เขาจะด่างแบบนี้ก่อนใช่ไหมครับแล้วค่อยจะกลายเป็นสีชมพู
ใช่อะค่อยกัดเป็นสีชมพู
เขาดูมีเสน่ห์มากเลยนะครับ แบบปลูกประดับสวยงามแต่ว่าตัวนี้ลูกทานได้ไหมครับ
ครับ ไม่อะไรนะ
ลูกเขาทานได้ไหมครับลูกเขากินได้ไหม
เอ่อส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินเพราะมันลูกมันเล็ก
อ๋อมันลูกเล็ก
ใช่
แต่ว่าผมว่าปลูกเป็นไม้ประดับนะสวยเลยนะครับเพราะว่า
ใช่ ต้นใหญ่อะต้น
ไปปลูก
สามสิบสี่สิบเซนได้
ตัวนี้คือรอดตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับ
ครับ
ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันเลย
ราคาเดียวกันต่อมาครับเศรษฐีวินสันครับ
ต้นนี้มันเป็น เป็นลูกผสมเลยก็เอาร้อยเดียว
อืมหนึ่งร้อยบาทเหรอ
ครับ
ถูกมาก
สวยดีอะต้นนี้ลายสวยดี
โอ้ขนาดขายขายข้อเขาก็ยังขายเป็นร้อยแล้วนะครับ
ใช่อันนี้เอาไปตัดก็ได้นะนี่
หนึ่งร้อยบาท
หรือเอาไปขยายกระถางก็ได้
ตัวนี้เป็นเศรษฐีวินสันสิงห์บุรีไหมครับ
ตัวนี้สิงห์บุรีใช่สิงห์บุรีแท้เนี่ยสีมันจะมันจะเป็นแบบ ออกขาวอันนี้มันจะออกเหลือง
ใช่ครับ ทีนี้ครับใบใหม่หลอดใหม่ขึ้นมาหลอดใหม่ใบใหม่นะครับ
สิงห์บุรี
สวยมากๆเลย
อ่าครับ
ลายดีมาก
ใช่ใหม่ๆสวยเลย สวยกริบ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เอาเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาท
ครับ
เจ็ดร้อยนี้ก็ราคาดีมากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าราคาดีมากปกติไซส์นี้ขายเป็นพันขึ้นนะครับในกลุ่ม
ประมาณพันใช่
ใช่ครับพันขึ้นนะครับ ถ้ามาแรกๆก็หลายพันอยู่ครับ อันนี้มันราคาลงแล้วก็เราก็ขายตามตลาดนะครับตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ครับ ไอ้มะนิลามะนิลาด่าง
หรือเขียวหมื่นปีนะครับ ถ้าเขาไม่ด่างนะครับ
ใช่ใช่ ต้นนี้มันยังไม่มีหน่อ แต่มันน่าจะใกล้แล้วแหละ
ครับ
ต้นนี้เอาสามร้อยห้าสิบอ่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ มีหลายต้นอยู่อะทักมาถามได้
มีหลายต้นให้เลือกด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับ
ใช่ มีหลายต้นให้เลือก
เลี้ยงง่ายมากบอกเลย ตอนนี้ไม่มีช้ำน้ำเพราะว่าผมเอาไปเลี้ยงแล้ว
ใช่ อันนี้ก็ไอ ไอโดเมส โดเมสมันเป็นไม้ต่อแต่มันเปิดมาด่างแล้วแหละด่าง
ครับ
สามใบละ
วันนี้เอาไปขึ้นเสาให้เลื้อยได้เลยนะครับ
ใช่นี่เป็นไม้ต่อวาง สองใบ ตอนนี้เอาร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทครับ
ครับ
มาต่อที่พาไลโซไซส์ใหญ่มาก
ก็เอาห้าสิบบาทแล้วเนี่ย
ห้า ห้าสิบบาท
เท่ากันเนี่ยเอาเท่ากัน
จริงเหรอ โอ้ราคาดีไปอีกนะ
มันจะคุ้มค่าส่งหรือเปล่าประเด็น
นั่นเองครับ แล้วกำไรกำไรหยกล่ะครับกำกำไรทอง
ห้าสิบบาท อันนี้มันเป็นกำไรทองใช่ก็เอาร้อยห้าสิบเลยนะ
ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกระถางไซส์สิบสองนิ้วนะครับ
ใช่อันนี้แม่ไปเปลี่ยนให้เป็นกระถางใหญ่แต่ตอนส่งผมน่าจะเปลี่ยนกระถางเล็กให้เพราะว่ามันหนักมาก
ใช่ครับ ไม่งั้นจะใส่ได้ไปได้น้อยเนาะพี่
ไม่งั้น ใช่ใส่ได้น้อยแล้วมันค่าขนส่งมันอาจจะมีเพิ่มเติม
ใช่ ครับ แล้วก็มาที่ไม้เล็กนะครับน่ารักน่ารักราคาก็น่ารักด้วยตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ไอเสือพานครับ
เสือพาเป็นตระกูลอโกนิมาไหมครับ
ใช่โคนิมา
ตัวนี้เป็นไม้ใหม่ครับ
อิตัมไตคัลเลอร์ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัว ตัวที่มันหน้าขาวอะผมจำไม่ได้มันเป็นตัว
ครับ
ยู เอส หรือตัว Japan นี่แหละ แต่ไม่ใช่ตัวอินโด ใช่รากเดินแล้วก็เลยเอามาขาย ต้นนี้เอาสามร้อยนะ
สามร้อยบาทนะครับ
ใช่ครั้งที่แล้วต้นสูงกว่านี้ขายสี่ร้อย แต่แต่แต่ตัวนี้มันจะหายากกว่า
แต่ที่ตลาดผมเห็นอ่ะเขาขายเป็นพันใช่ที่เห็นตลาดเขาขายเขาขายเป็นพันนะครับแต่สูงกว่านี้นิดนิดนึง
ใช่ตัวนี้มันจะหายากกว่ามันหน้ามันขาวกว่า
ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้ประกายดาวประกายดาว
วันนี้คืออะไรประกายดาว
น่าจะชิ้นตา พอดูจากผมก็จำไม่ได้ต้องลองลองรื้อดูแต่ว่า
ครับ
ไอ้ลำต้นต้นใหญ่น่าจะน่าจะตาแหละ
ลำต้นแบบใหญ่มาก
ใช่
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อห้าสิบบาทอะ
ห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ต้นเล็กไอ้พวกนี้ก็เอายี่สิบบาทแล้วกันนะมันมีกิ๊กแก๊สแล้วก็มีแพลตินัมแล้วก็มีซิลเวอร์คาว
ยี่สิบบาท อีก อีก Silver Crown ตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ใช่ แพลตินัม
แพลตินัมนะครับ
ใช่ ใบเขาจะเป็นเงินทั้งใบถ้าซิลเวอร์คาวมันจะมีกระดูกเขียว
ครับ
ๆใช่
มาต่อที่เสน่ห์จันทร์กันนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ดำด่างนะครับ
ใช่ครับ
ด่างสวยมาก
ดำด่างตัวนี้มันจะออกมิ้นท์ อยู่กระถางสี่ ไอใบนี้มันเผือกมันเลยยุบไปนี่ มันจะออกมิ้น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 ประมาณนี้
นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เอาพันสองเนี่ยนะ
หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
ใช่
ลากทะลุแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปครับเป็น
ไอ ไวโอลินครับ
ครับ
ตอนนี้เอา
สวยจังเลย
สามร้อยห้าสิบเลยนะ
สวยแล้วก็ยังราคาดีด้วยนะครับ
เป็น ไม้ยอด สามใบ สามใบกับอีกหลอดจะกลางแล้วแหละ ครับสามวันน่าจะกลางแล้วเต็มที่
ครับแล้วก็มีเสน่ห์จันทร์บุษราคัมนะครับ
อันนี้เป็น บุตรชิ้นตามันเป็นสองตา
โอ้โคตรคุ้มอ่ะพี่ได้สองได้สองต้นเลยนะครับในหนึ่งกระถาง
ตา ใช่ ตานี้จะสวยจะสวยหน่อยมันเป็นแบบด่างสเตีย ใบใหม่ทิ้งไปก็สเตียเหมือนกันนะอันนี้ผม มันทิ้งไปแล้วใบ ก็เอา พันหนึ่งร้อย
พันหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่ตานี้ก็ด่างเหมือนกัน
ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ
ใช่ ก็เอาไปเปลี่ยนก็ได้ไอ้รากมันทะลุแล้ว
ลากลากทะลุแล้วนะครับ
หรือจะรอให้มันโตอีกหน่อยก็ได้ค่อยเปลี่ยน
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นจินนี่ด่าง เพิ่งไปหาเจอมาตอนนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบเลยนะ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยมากๆเลย
ครับ
แล้วก็มีกวักมรกตด่างด้วยนะครับตัวนี้ด่างขาวไหมครับ
เออเขาเรียกด่างอะไรนะด่างเหลืองมั้ย
แต่ว่าใบใหญ่มากนะ
ธรรมดา
ตัวธรรมดาหรอผมคิดว่าเป็นตัวด่างขาวแต่ว่ามันสีขาวมากเลยนะอันนี้ขาวมากเลย หรือว่าขึ้นอยู่กับแสงด้วยนะครับ
ไม่มั่นใจ มั้งครับ <laughs> ตอนนี้ก็เอาสี่ร้อยแล้วกันนะ
สี่ร้อยบาท
ใช่มันเป็นไม้ไอ้นี่นะ ไม้ตัดกิ่งมาชำอ่ะ
ครับ
แต่ว่ามีรากแล้วก็เลยเอามาขายเนี่ยรากมันทะลุมาแล้ว สี่ร้อยบาท
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นพิงคิง พิงเบิลคิง อ่าลายสวยตัวนี้ ใบดำ รายละเอียด ใบนี้สวยสุดเลยรายละเอียดยิบนึกว่ากาแล็กซี่
สวยมากครับ
แต่เป็น marble ธรรมดาไม่ได้เป็นกาแล็กซี่
วันนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เอาเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นออเรียครับ
ออเรีย
นี่นะครับด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบเลยนะครับ
ครับ อ่างทุกใบ ตอนนั้นเอาเอ่อสามร้อยแล้วนะ
สามร้อยบาทครับ
ใช่ใบ มันไม่ได้ใหญ่มากก็เลยเอา
เอาไปตัดตัดวางข้อได้นะครับ
ถูกๆใช่
แล้วก็มิ้วคอนฟิติเท่าไหร่ครับ
เอา ห้าสิบบาทนั่นแหละ
ห้าสิบบาทนะครับ
เออ มันต้นใหญ่อยู่
สูงมาก
เอาไปขึ้นหลักก็ได้
เอาไป ครับเอาไปขึ้นเสาหรือว่าเอาไปตัดทำจำนวนก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็มีตัวนี้ครับหน้าวัวใบ
อันนี้มันจะเป็น เดี๋ยว อ่าเป็นลูกผสม ลูกผสมตัวนี้น่าจะเป็นผสมแม็กเพราะว่าก้านมันเหลี่ยมยังจับก้าน
อ๋อจับที่ก้านดูนะครับดูที่ก้านนะครับ
ใช่
อ๋อก้านมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้
ลูกผสมไอ้แมกนิฟิคัมอ่ะ
ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาอ่าสามร้อย
สามร้อยตัวนี้ครับ
ใช่อันนี้ก็สามร้อยอันนี้คิตอรินัม
อันนี้ก็สามร้อยนะครับ
ใช่ ตัวนี้ที่ว่า
สวยมาก
กระดูกมันจะวิงวิงอ่ะ
ครับ สะท้อนแสงเลยนะครับ
อ่าใช่
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนี้ไอเอสพีโคลัมเบีย
สวยจังเลย
เพิ่งไปหาเจอมาตอนนั้นคน F หมดบ้าน
สวยมาก
<laughs> เพิ่งไปหาเจอ
นะครับใหญ่มากนะครับ
ตอนนี้ก็เอาสามร้อยอ่ะ
สามร้อยบาทโอ้โห
ใช่
ราคาดีมาก
คุ้มอยู่ตอนนั้น สองใบก็ร้อยห้าสิบ ได้ใช่อันนี้ห้าใบ
ครับ
สามร้อย
คุ้มมากครับ
ครับ
ต่อไปครับ
อันนี้เป็นใช่จักรินครับ
จักรินไหมครับ โอ้ทำไมพี่เลี้ยงได้ใหญ่มาก <laughs> เลี้ยงเก่งมากครับ
ต้นนี้แจ็คกะลินเป็นอะโลคาเซีย ก็เอาต้นละห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทนะครับต้นใหญ่มาก
ครับ ห้าร้อยบาท เลี้ยงยากอยู่นะไอ้ต้นไอ้ตัวเนี้ย แจ็คกะลิน
แล้วก็
แล้วก็อันนี้เป็นไอ ไออะไรเอสคูเลโต มอนเตล่าเอสคูเลโต
ตัวนี้ยังไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะเขาใหญ่ได้กว่านี้มากๆเลยนะครับ
ใช่
เขาเรียกผู้ฉลุยักษ์ <laughs> ถ้าจะเรียกง่ายๆนะครับใหญ่มาก
ใช่ ใช่ต้นอยู่บ้านใหญ่มากไม่กล้าตัดเลย เอาไปขึ้นก็ได้
เป็นมอนเอ่อเป็นตระกูลมอนเตล่านะครับ
ใช่ครับต้นนี้เอาสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทนะครับโอ้โหคุ้มมาก
ใช่ต้นใหญ่
ใหญ่มาก
ถ้าคนตัดเป็นเก่งๆก็ตัดได้หลายข้อเลย
แล้วก็ต้นนี้ครับ
นี่เป็นเอ็นมือ เป็นฟิโล ฟิโลเอสมือ
นี่นะครับใบสวยมากเขามีเสน่ห์ที่กลางใบเนาะพี่
ใช่
อันนี้เขาจะ
กระดูกแล้วก็ใบยาว
ยาวได้กว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่อะ เสน่ห์เขาจะอยู่ที่กระดูกแล้วใบเขาก็จะยาว
ตัวนี้เขาเลื้อยเลื้อยแบบสูงข้อข้อถี่หรือว่าข้อยาวครับตัวนี้
อืมข้อมันไม่ยาวมาก ข้อกลางๆเลยอะ
ครับ ดีเลยครับผมว่ามันดูสวย
ใช่อยู่บ้านผมก็เอาไปห้อยไว้
อ๋อห้อยได้นะครับทำเป็นไม้ห้อยได้เท่าไหร่นะครับอันนี้
ใช่ เออลืมบอกราคาเลยตอนนี้เอา
<laughs>
สี่ร้อยแล้วนะ
สี่ร้อยบาทครับ
ครับ เอ็ดเมอร์
นะเอาต้นไหนก่อนดีตัวนี้ก็ได้ครับ
อันนี้ ซูเปอร์บัม
ซุปเปอร์บัม บัมใหญ่สมชื่อนะครับใหญ่ได้อีกนะครับ
ต้นนี้ใบตัวใบเรียบ ตัวใบเรียบต้นใหญ่
มีตำหนิหนึ่งใบนะครับมีตำหนินิดนึงนะครับ แล้วก็ตำ
ครับมีตำหนิ
ครับ
หลายที่อยู่แหละแต่ว่า
ครับ
ก็ ทักมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูอีกที ก็โอเคไหม ต้นนี้เอาพันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ใช่ต้นใหญ่
เอาเหมาะสำหรับไปทำแม่พันธุ์ที่ดีนะครับไปผสมกับโชคด่าง
ต้นเล็ก ใช่เอาไป ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอาผสม
อนาคตดี
เพราะว่าเขาอยากให้มันคงฟอร์มเอาไว้
แต่ว่าอันเนี้ยสวยนะแบบใบแบบนี้ผมว่ามันสวยดี
ใช่ใช่
ซ้อนๆกัน
ใช่เอาไปแต่งร้านก็ได้ใส่กระถางมินิมอล พันห้าร้อยบาท
แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนี้เป็น
ใหญ่อลังการมาก
ชาโลเน่ ชาโลเน่ ชาโลเน่ตัวธรรมดา
โอ้ใหญ่มากครับใหญ่ประมาณสามสิบสี่สามสิบกว่า
อ่ะประมาณสามสิบกว่าเนี่ย
ประมาณ
ต้นใหญ่ ต้นนี้เอาห้าร้อย
ห้าร้อยบาทนะครับโอ้ยังคุ้ม
ชาโลเน่ ใช่
<laughs> ใหญ่มาก ใช้เวลานานมากนะครับ
ครับ
ถ้าไซส์นี้แล้วก็อันสุดท้ายน่าจะส่งไม่ได้นะพี่ตัวนี้
เออ ไม่มั่นใจว่ากล่องจะไหวไหม เคยส่ง อะไรนะ
กล่องยาวใช่ไหมครับ
ใช่กล่องยาว
ครับกล่องยาว
ไม่มั่นใจว่ามันจะร่วงไปไปได้ไหมมันจะมันจะไม่หัก ต้นนี้มันเป็นไอ้มะละกอด่าง เคยเอาเคยเอาต้นเล็กมาขายอยู่อะ
ด่างอยู่ใช่ไหมครับลูก
มันจะเขียวแค่ใบเดียวมันจะเขียวใบ ไม่มั่นใจว่าใบไหน น่าจะ น่าจะใบนี้น่าจะใบนี้
อ๋อ อันนี้คือด่างใช่ไหมครับด่างแต่ว่าเขาจะด่างลายอ่อนๆอ๋อด่างแบบนี้นะครับเขาจะด่างแบบเขียวอ่อนๆนะครับ
ใช่ นี่นี่มัน ประมาณนี้ ใช่ ใช่มันเป็นแบบเขียวออกมิ้นมิ้นท์อ่ะ
ครับด่างมิ้นท์นะครับ
ใช่ที่เคยเอามาขายต้นเล็กอ่ะอันนี้ต้นใหญ่ ชำได้ประมาณสิบกว่าวันอ่ะรากมันเริ่มเดินแล้วก็เลยเอามาขาย
ใหญ่มาก
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
<laughs> ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เอาสองพันแล้วกัน
สองพันบาทนะครับ
ครับ
ใหญ่มาก
อะเดมตัม ฟิโลเป็นฟิโล
ครับ
ก้านสั้น ตัวนี้ก้านสั้น ใหญ่ เป็นไม้ย่อยตัวนี้คุ้มเลย
เป็นไม้ยอดด้วยนะครับ
ก็มีประมาณนี้เลย
ครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจนอกเหนือจากนี้ก็สามารถทักไปสอบถามได้นะครับเผื่อ
เออใคร ครับ
เผื่อไม่ได้เอามาหมดเนาะพี่เอาอาจจะเอามาไม่หมดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ